กุ้งพลอย เคลื่อนไหว เรียกว่าชัดเจนกันทั้งคู่สำหรับอดีตสามีภรรยาหนุ่มศรรามและกุ้งพลอย กนิษฐรินทร์หรือชื่อเดิมติ๊ก กนิษฐรินทร์ ภักดีโชติที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศขอโอกาสจีบอดีตสามีอีกครั้งทำเอาหลายคนลุ้นหนักว่าจะมีโอกาสรีเทิร์นไหมและต่อมาศรรามได้ออกมาเปิดใจชัดเจนกันว่าเรื่องราวระหว่างตนกับอดีตภรรยานั้นจบกันไปนานแล้วและไม่มีโอกาสรีเทิร์นแน่นอน รวมทั้งยังยอมรับว่าเบื่อที่ต้องตอบเรื่องนี้บ่อยๆ ล่าสุดกุ้งพลอยได้เคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่ฝ่ายชายออกมาให้สัมภาษณ์ โดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปยิ้มๆลงในอินสตาแกรมและข้อความที่เขียนว่าใจนิ่งๆยิ้มๆสวยๆงามๆสบายๆไว้ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้าย ขณะที่แฟนๆพากันเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันมากมายเช่นเดินหน้าต่อไปตั้งใจทำงานหาแฟนใหม่นะแม่วิจิ สวยแบบนี้หาไม่ได้ยากเลยนี่ก็คิดว่าเป็นข่าวดีเหมือนกันค่ะเหมือนมีคนมาไขกุญแจมือ ถ้าเขารักเราเขาไม่ปล่อยให้มาเหยียบเราหรอกค่ะเราจะสู้ๆนะพี่เดินหน้าต่อเลยสวยโสดรวย หาใหม่ได้สบายเลยแม่ยังสวยแค่เปิดใจและอีกมากมาย